ยังอยู่กันที่เรื่องของบรรยากาศที่ชวนให้คุณผู้ชมอยากจะไปท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าลมหนาวเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะออกไปสัมผัส
อาจจะเป็นเพราะว่าเมืองไทยส่วนมากแล้วเนี่ยอากาศจะร้อนชื้นไม่ก็มีฝนตกลงมาไงทีเนี้ยพอมีอากาศหนาวมาแล้วมันรู้สึกว่าแหมคึกคักอยากไปเที่ยว
แหมอย่าไปนับวันนะว่าเขามากี่วันเนาะเดี๋ยวท้อใจนะเอาเป็นว่าลมหนาวระลอกใหม่นี้นะคะจะพัดลงมาปกคลุมประเทศไทยเราเนี่ยนะคะจนถึง 22 พฤศจิกายนนี้อาจจะไม่กี่วันนะคะเพียงแต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการที่จะไปท่องเที่ยวทำให้หลายพื้นที่ตอนนี้เนี่ยนะคะก็ถือว่าคึกคักนะคะแล้วก็อากาศเริ่มหนาวเย็นลงแล้วส่งผลดีนะคะอย่างจังหวัดลพบุรีค่ะคุณผู้ชมมีเทศกาลทุ่งทานตะวันบานนะคะส่วนทุ่งดอกบัวตองดอยแม่อูคอที่แม่ฮ่องสอนก็เช่นกันตอนนี้บานอยู่เต็มพื้นที่เป็นช่วงเวลาที่สวยที่สุดที่จะให้คุณผู้ชมได้ไปสัมผัสค่ะ พาไปหลายจุดเลยขอเริ่มต้นที่ลพบุรีไม่ได้มีแต่ลิงอย่างเดียวมีดอกทานตะวันรอคุณผู้ชมอยู่ด้วยนี่คือความสวยงามของทุ่งทานตะวันไร่คุณรำยอง <laughs> ชื่อที่คือดิฉันชอบมากนะคะต้องถ่ายรูปกับป้ายของเขานะคะ คือมาถึงปุ๊บตื่นเบิกบานใจไม่มัวเมาใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าดอกทานตะวันนี่ก็เหมือนกับเป็นพระอาทิตย์ที่จะ หันมาในด้านเดียวกันนะคะคือทุ่งทานตะวันเนี่ยจะสีเหลืองอร่ามและตั้งอยู่ที่ตำบลมะนาวหวานอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีค่ะก็อยู่ในพื้นที่กว่า 75 ไร่ที่เบ่งบานเต็มท้องทุ่งใหญ่ที่สุดในอำเภอพัฒนานิคมนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีถึงแม้แดดจะเปรี้ยงหน่อยใส่หมวกใส่แว่นแต่อากาศเย็น
ครับ
ก็ถือว่าบรรยากาศดีเหมาะกับการถ่ายรูปเพราะว่าตรงจุดนี้ภูมิประเทศสวยงามกลางหุบเขานะคะอย่างเมื่อวานนี้นี่ถือว่ามีการทำพิธีเปิดไปใช่ไหมคะคุณเกม
ใช่ครับ โดยที่เมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านของนางอารีฤกษ์สภาพผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีจึงได้มีการเดินทางไปทำพิธีเปิดทุ่งทานตะวันไร่คุณรำยองเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนนั้นได้ทราบนะครับว่าเทศกาลทุ่งทานตะวันบานของพื้นที่จังหวัดลพบุรีนั้นก็เริ่มขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการครับโดยนอกจากทุ่งทานตะวันไร่คุณรำยองแล้วก็ปรากฏว่ายังมีอีกหลายแห่งครับที่พร้อมต้อนรับประชาชนให้เดินทางไปท่องเที่ยวยาวไปถึงช่วงเดือนมกราคมปีหน้าพร้อมกับแนะนำแบบนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่จะไปถ่ายรูปกับทุ่งทานตะวันแนะนำว่าต้องไปก่อน 10 โมงเช้าเพราะว่าดอกทานตะวันนั้นจะบานสวยงามเข้ากับแสงแดดอ่อนๆและอากาศเนี่ยจะเย็นสบายคือไม่ร้อนมากจนเกินไปครับ
เพราะว่าอากาศหนาวเข้ามาแค่ช่วงเช้าไง ใช่ไหมในบ้านเรา 10 โมงเช้าถึงบ่าย
มาแป๊บเดียว
2 เป็นเวลาที่แดดเปรี้ยงที่สุดนะคะ
ครับ
ก็อาจจะต้องนะเชื่อคำแนะนำเขาสักนิดนึงจะได้ไปแบบบรรยากาศชื่นมื่นนะ <laughs> ไม่ร้อนจนเกินไป
ครับ
ส่วนทุ่งดอกบัวตองค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่แม่ฮ่องสอนที่บริเวณดอยแม่อูคออำเภอขุนยวมตอนนี้สวยงามเช่นกันนะคะรับอากาศหนาวเย็นลงคือที่นั่นเนี่ยอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 20-22 องศาเซลเซียสเองอะ อากาศนี่ถือว่าเย็นสบายเลยตอนนี้นะคะทำให้การท่องเที่ยวคึกคักต่อเนื่องแต่ละวันเนี่ยนักท่องเที่ยวไปเยือนกันหลายพันคนอย่างเมื่อวานนี้ เกือบ 5,000 คนนะคะที่เดินทางไป ทางด้านของนายพนุเดชชัยสกูลนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนบอกว่าทุ่งดอกบัวตองดอยแม่อูคอเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเลยไปเที่ยวชมไม่ขาดสายนะคะตอนนี้ดอกบัวตองบานสะพรั่งเต็มดอยเลยเหลืองอร่ามเป็นช่วงที่สวยงามที่สุดนะคะแต่ว่าเขามีเวลาค่ะคุณเกมคุณผู้ชม
ครับ
จะบานต่อไปอีกไม่เกิน20วันน่ะ
อ๋อไม่นานนะไม่นาน
ใช่แล้วหลังจากนั้นจะเริ่มร่วงโรยไปตามกาลเวลาและตามธรรมชาติของเขานะคะเพราะฉะนั้นเชิญชวนเลยมีเวลา20วันรีบมาสัมผัสกันชมได้เพียงปีละครั้งนะคะ
ครับ ในขณะที่กรมอุตุของไทยออกมารายงานครับว่าในช่วงระหว่างวันที่ 19 ถึงวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนก็จะแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ส่งผลครับทำให้เมืองไทยของเราโดยเฉพาะไทยตอนบนนั้นจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมที่แรงโดยที่ภาคเหนือและภาคอีสานนั้นอุณหภูมิจะลดลงระหว่าง 1-2 องศาเซลเซียสในขณะที่ภาคกลางครับรวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็ภาคตะวันออกนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงมาเล็กน้อยหลังจากนั้นครับในช่วงระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 25 พฤศจิกายนมวลอากาศเย็นจะเริ่มมีกำลังอ่อนลงส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบนนั้นจะมีอากาศที่อุ่นขึ้นแต่ภาพรวมนั้นอากาศยังคงเย็นอยู่ในตอนเช้านะครับ
ก็อาจจะได้สัมผัสกับหมอกกันได้เฉพาะช่วงเวลาตามนัดช่วงเช้านะคะ
ครับ
และมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นนะคะทำให้ภาคใต้ฝนเพิ่มค่ะมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้บางแห่งในช่วงระหว่างวันที่ 20 พฤศจิกายนก็คือวันนี้ไปจนถึง 25 พฤศจิกายนนะคะคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นค่ะอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงได้ประมาณ 2 เมตรอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรและทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะคะส่วนอิทธิพลของพายุโซนร้อนหม่านหยี่ที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนคาดว่าเคลื่อนเข้าใกล้เกาะไหหลำของประเทศจีนในวันนี้มีแนวโน้มอ่อนกำลังลงพายุลูกนี้ไม่ได้เคลื่อนเข้าสู่ไทยโดยตรงและไม่มีผลกระทบใดๆต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยโดยตรงนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ